สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามา unbox aero press กันนะครับ ตัวอุปกรณ์จะมี ห้า ชิ้น สิ่งที่เราใช้ที่สำคัญกับเราจริงๆก็จะมี สี่ ชิ้นนี้นะครับ จริงๆก็มีคนทำมาเยอะแล้วนะครับ แต่ก็มาทำแบบชาวบ้านชาวบ้านอีกที อันเก่าผมจะเป็นรุ่นโกนะครับ ตัวโกมันจะสั้นกว่าตัวตัวปกติอยู่นิดนึง ผมจะมีปัญหาเวลาที่ที่เราใช้กาแฟที่มันคั่วใหม่หน่อย ที่มันมีแก๊สเยอะๆเป็นกาแฟคั่วเข้ม มันจะใส่น้ำได้ เอ่อ ไม่เท่าปริมาณที่ใช้อยู่เป็นปกตินะ จะต้องคอยเทซ้ำตอนที่ฟองมันฟูขึ้นมา ก็เลยต้องซื้อตัวที่เป็นไซส์ปกติมาใหม่นะครับ เปิดกล่องมาก็จะเป็นของก็จะอยู่ด้านในนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นไม้คน ไม้คนตัวนี้เก็บดีๆนะครับ ซื้อใหม่ ห้าร้อย ผมไปดูในร้านของ เอ่อ Aeropress Thailand มานะครับ ห้าร้อย ช้อนตักนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าปริมาณในการตักครั้งหนึ่งเท่าไหร่ ยังไม่เคยวัดสักทีนะครับ ว่ามันกี่กรัม คั่วเข้มกี่กรัม คั่วกลางกี่กรัม อันนี้ก็จะมี อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ เป็นใบสูตร เป็นสูตรการชง คำแนะนำ วิธีการใช้ต่างๆนะครับ มีภาษาไทยด้วย คำแนะนำนะครับ ข้างในอีกอันก็จะเป็นตัว Aeropress นะครับ ชึบ อันนี้ก็คือ โอ้ แต่ไม่มีสติกเกอร์ เขียนว่า สแกน before ให้สแกนก่อนที่จะทำการสกัดกาแฟนะครับ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ ในนี้ก็จะมีก้านชงอยู่ด้านใน ฝุ่นเยอะจังเลยอ่านี่นะครับ โอ้โห ทำไมคุณไม่เช็ดอะไรให้ฉันเลยวะ ก่อนส่งมาครับ ตัวนี้น่าจะเป็น เคยอ่านเจอมันเป็นไม่ใช่อะไรที่อันตรายนะครับ ขาวๆตรงนี้ให้เราล้างก่อนใช้งานอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะเป็นพวกตัวที่ทำไม่ให้ยางมันติดกับกระบอกนี่นะครับ อาจจะเป็นแป้งหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ่า ในนี้ก็จะมีกระดาษแถมมาให้นะครับ อยู่ในฝา ฝาตัวนี้ กระดาษมีมา กี่แผ่นไม่แน่ใจน่าจะประมาณหนึ่งร้อย ไม่น่าถึงสองร้อยน่าจะหนึ่งร้อย นี่เป็นฝาคู่ตัว ก็ในกล่องก็จะมี ใบ คู่มือนะครับ มี ตัวกระบอก หนึ่งชิ้น ตัว ก้านกดชิ้นหนึ่งนะครับมีที่ตักกาแฟ มีไม้คนห้าร้อยนะครับอันนี้ ห้าร้อยนะครับโดยประมาณเก็บ ไม่ใช้ก็เก็บใส่กล่องไว้นะครับถ้าไม่ใช้ก็เก็บใส่กล่องไว้ แต่แต่แนะนำให้ใช้อันนี้นะครับอย่าไปใช้พวกช้อนคนอันนี้มันคนได้ทั่วถึงกว่าแต่ก็แล้วแต่ เรานะครับมีกระดาษก็คือในอุปกรณ์ทั้งหมดจะมีตัวอุปกรณ์จะมีห้าชิ้น สิ่งที่เราใช้ ที่สำคัญกับเราจริงๆก็จะมีสี่ชิ้นนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช้ก็ใส่กล่องไว้ ครับใส่กล่องเก็บไว้คู่มืออ่านแล้วก็ ใส่กล่องไว้ครับ เพราะว่าเผื่ออยากอ่านจะได้เรามาหาในกล่อง จะได้เก็บไว้อ่านนะครับกระดาษใช้ได้เลยนะครับถ้าซื้อใหม่ สามร้อยห้าสิบแผ่น อันนี้ราคาสองร้อยกว่าบาทผมลืมประมาณสองร้อยห้าสิบ สามร้อยแผ่น ตัวนี้ที่ให้มาน่าจะ ประมาณร้อยหนึ่งครับ ไม่แน่ใจอันนี้อันนี้ซื้อใหม่ เป็นแบบนี้นะครับผมใช้เยอะก็เลยซื้อ ซื้อติดมาเลย ครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ ล้างแล้วมาลองกดกันดูว่า อันใหม่กับอันเก่ามันจะรสชาติเหมือนกันไหม ก็น่าจะเหมือนกัน ครับบ๊ายบายครับ